ไป พอได้มาปุ๊บเย็บคิ้ว วิธีเย็บคิ้วนะฮะ เอาผ้าแข็งขึ้นข้างบนเย็บหนึ่งตีนผี มันมีหลายแบบนะ ย้ำนิดนึง อันนี้คือหนึ่งตีนผีนะ เข็มปักคาไว้พลิกกลับมา พลิกกลับมาปุ๊บเอามือนิ้วต้องดึงผ้าตัวล่างด้วยนะ แล้วกดตีนผีไว้ มันจะได้วิ่ง เพราะผ้าข้างหลังมันสูงต่ำไม่เท่ากัน เนี่ยฮะเนี่ยนิ้วต้องดึงผ้าตัวล่างมา ตัวล่างจะไม่เห็นไม่โผล่มา นี่คือหนึ่งตีนผีนะฮะ อีกแบบหนึ่งแบบชิดริม แบบชิดริม แบบชิดริมเส้นเดียวนะ ก็มาอย่างนี้ ย้ำนิดนึง นี่เทคนิคเวลานี่เพราะด้านหลังมันต่ำนะฮะแล้วบนมันสูง เราจะต้องเอาหาอะไรมาลองแต่ครู ก็เอาเนี่ยไปลองมาเลย ไปหนุนด้านหลังมัน ให้ตีผีมันเท่ากันนะมันจะวิ่งง่าย เนี่ยหนุนด้านหลังมันเนี่ยอย่างเงี้ยเทคนิคมันอ่ะ บางคนมันย่ำอยู่กับที่ไงมันไม่รู้ไง เนี่ย เอาอีกข้างเป็นหนุนมัน นี่คือแบบชิดริม ชิดริมหรือแบบตะเข็บคู่ก็เย็บสองเส้นแบบนี้นะแต่ถ้าเย็บสองเส้นเราต้องเย็บชิดริมก่อนนะ เราถึงจะค่อยมาเย็บหนึ่งตีผีอีกเส้นหนึ่งถ้าเป็นเย็บสองเส้น แต่ถ้าชิดริมเส้นเดียวก็แบบนี้มาเลย เนี่ยจะลืมนะฮะเอาปกอีกข้างมาหนุนไว้ หนุนตีนผีด้านหลังไว้ มันจะได้มาง่าย ถ้าเราไม่หนุนมันจึ๊กจึ๊กจึ๊กอยู่กับที่นะฮะ แล้วก็เย็บปิดข้างล่างด้วยเย็บปิดคือเย็บชิดริมเลยนะ เย็บปิดก้นมันชิดริม เสร็จแล้วก็ตัดใหม่ให้พอดี ให้พอดีแผ่นบนนะฮะพอดีแผ่นผ้าแข็ง แล้วหาจุดกึ่งกลาง จับปลายเจอปลาย ขีบตรงกลางนิดเดียวจะไปขีบเยอะขีบให้รู้พอนะฮะ แล้วก็ไอ้ฐานคอล่างวิธีทำฐานคอล่าง หาจุดกึ่งกลางก่อน จับปลายเจอปลาย ตรงกลางอยู่นี่ ได้ตรงกลางแล้วนี่เราก็ตัดที่เหลือ1 4 1 4หน่อยๆนะฮะ กะดูประมาณสายตาประมาณ1 4นิดๆไม่ถึง38นะอันนี้ ถ้าทำบ่อยๆเราจะรู้เองทำไมเขาต้องตัดเล็กทำไมเขาต้องตัดใหญ่นะ ปุ๊บ ตัด2แผ่นเลยนะแล้วก็ขีบตรงกลางด้วย ขีบตรงกลางด้วย ขีบนิดนึง ได้ตรงกลางแล้วเอามาประกบใส่ นอกเจอนอก ผ้าแข็งเจอผ้าแข็งนะฮะด้านเรียบเจอด้านเรียบ แล้วก็จุดกึ่งกลางวางให้ตรงกัน เย็บทีละครึ่งนะ เย็บนอกผ้าแข็งเหมือนเดิม จับ2ชิ้นล่างให้เท่ากันก่อน ดึงผ้าตัวล่างเบาๆด้วย ตรงนี้ต้องเท่ากันนะฮะต้องดึงผ้าตัวล่างเบาๆถ้าไม่ดึงไว้ผ้าตัวล่างมันจะสั้นกว่าไม่ได้นะเพราะตีนผีไอ้เพราะฟันกระต่ายมันไปตะกุยผ้าด้านล่างอยู่ เพราะเราตัดมาเท่ากันเนี่ยมันต้องจบที่พอดีกันเนี่ย ถึงให้ดึงผ้าด้านล่างช่วยหน่อยนึง แล้วก็เลี้ยวมา ไม่ต้องเย็บเลยนะย้ำพอดี บางคนเย็บเลยเอาแค่พอดีพอ อีกข้างก็กลับมา ฝั่งนี้นะฮะ จับ2ชิ้นล่าง ดึงผ้าด้านล่างเบาๆนิ้วล็อกไว้แล้ว เนี่ยครูจะใช้นิ้วล็อกไว้หมดเลย เนี่ยต้องเท่ากันนะฮะดึงผ้าต้องดึงผ้าด้านล่างด้วยนะเทคนิคของมันนะ บางคนเย็บตามสบายไม่ได้นะ ถ้าเย็บตามสบายปุ๊บตัวล่างจะสั้น พอสั้นปุ๊บเข้าคอไม่ได้ มันก็เลี้ยวมาย้ำ เรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วก็กลับออกมา เวลาเรากลับ บับบับแล้วก็ พลิกออกมา แล้วก็เย็บนี่หนึ่งตีนผี เย็บไปรอเลยนะฮะหนึ่งตีนผี เย็บกดหนึ่งตีนผีนะฮะ1 4ต้องกดทุกตัวนะฮะ แค่ปลายปกบนนะฮะ แค่ปลายปกบน ดึงผ้าข้างล่างให้เรียบ หนึ่งตีนผี ย้ำโอเคไป
อืมตรงนั้นอาจารย์เราจะเย็บอีกแล้ว
เราจะคว้านคอ ต่อไปวิธีคว้านคอนะ ให้เอาช็อคขีดที่ก่อนนะครับ ขีดเท่าผ้าแข็งไอตัวฐานคอล่างก่อน ช็อคขีดเบาๆให้เป็นเส้นเย็บเป็นแนวเส้นเย็บนะฮะ เสร็จแล้วก็ตัดให้เหลือ1 4เล็มมันแต่งมัน อันนี้ต้องเอา1 4พอ3 8ก็ไม่ได้นะใหญ่ไป ให้เหลือ1 4ตลอดแนว ให้เหลือ1 4นะ ให้อย่าให้เยอะกว่านี้นะ แล้วอย่าให้น้อยกว่านี้
ครับนะครับ
อ้าวต่อไปเราก็หาจุดกึ่งกลางนะฮะ ขีดนิดนึงเนี้ยให้รู้ว่าไปตรงกลางก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเราก็เอาเสื้อมา ด้านในก็ได้ด้านนอกก็ได้นะครับหาจุดกึ่งกลางเสื้อ จับสาบ หน้าเจอสาบหน้าบนล่างนะฮะเข็มหมุดล็อก เอาเข็มหมุดล็อกไว้อย่าไปล็อกใกล้นะล็อกไกลๆหน่อย ล็อกห่างมาสักนิ้วกว่าๆนะฮะ เอาบ่าให้ตรงกัน ถ้าเรามั่นใจเราเย็บตรงนะก็เอาบ่าเท่ากันเลย แล้วก็ล็อกไว้ แล้วไล่สาบบ่ามา แล้วก็ล็อกตรงกลางล็อก3ที่พอนะฮะ ล็อก3ที่ปุ๊บวางวิธีเช็คคอ อันนี้ครูสร้างคอ15นี่ก็15นะแต่ทุกตัวต้องคว้านเสื้อตลอดนะฮะ วิธีคว้านคอเสื้อนะฮะเราต้องเช็คอย่างนี้ก่อนนะฮะ จับปลายผ้าแข็งนะฮะ ปลายตรงนี้นะฮะ ให้ตรงกับแนวสาบ แล้วที่เผื่อผ้าให้ตรงกับแนววงคอนะฮะ โดยอย่างนี้ดูปลายนี้นะฮะ ปลายผ้าแข็ง ให้ตรงกับแนวสาบที่เผื่อผ้าตรงกับวงคอนะฮะตรงนี้ แล้วเราก็เช็ค วิธีเช็คคอก็เช็คครึ่งเดียวเนี่ย เอานิ้วไต่มาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเดินมากดมาเรื่อยๆอย่าให้งอ อันนี้เราก็รู้ปุ๊บเสื้อมันจะเลยไป ปกมันจะเลยไปเกือบครึ่งนิ้วกว่าๆที่เราก็รู้ตำแหน่งมันละเราก็คว้านทุกตัวต้องคว้านนะฮะ เขาทำเพื่อว่าบางคนมันเย็บผ้าแล้วคอมันยืดไง เขาเลยให้ทุกคนมาคว้าน ทุกคนต้องมาคว้านหมด แต่ของครูจะถ้าเป็นครูระดับเทพเนี่ยครูตอนที่สร้างแบบครูเสร็จครูแล้วไม่ต้องคว้านแล้วนั่งเย็บได้เลย เพราะครูรู้จังหวะมันไง ทำมาบ่อยอ่ะมันก็เลยรู้จังหวะ แล้วก็มาเช็คใหม่อีกทีนึงเหมือนเดิมหลักการเดียวกัน กดให้เรียบอย่าให้งอมือขวาก็บิดมา โอเคเยี่ยมพอแล้ว แล้วขีดตรงกลาง ให้เห็นตรงกลางนะฮะ โอเคไป ต่อไปวิธีเข้าคอ เข้าด้านนอกนะฮะวางผ้าด้านนอก ผมจะล็อกก่อนเลยหลักการง่ายๆ จุดกึ่งกลาง ให้ตรงกันริมผ้าให้เท่ากัน ล็อกไว้ไม่ต้องย้ำ ล็อกให้มันสูงกว่าเส้นที่เราขีดไว้นะฮะ แล้วล็อกข้างขวามาด้านนอกนะ ล็อกข้างขวา เอาปลายผ้าแข็งให้พอดีกับแนวสาบ ที่เราตัดเผื่อให้พอดีกับคอ ตัวเสื้อนะฮะล็อกไว้เลยอันนี้ ไม่ต้องไปย้ำมัน ที่เราจะเย็บฝั่งจากฝั่งนู้นมา ข้างซ้ายไม่ต้องล็อกละเย็บมาเลยนะฮะ ใช้นิ้วช่วยนะฮะใช้นิ้วช่วย ปลายผ้าแข็งให้พอดีกับสาบ แล้วก็เนี่ยดูคอให้เท่ากัน ผ้าแข็งไม่เกี่ยวนะผ้าแข็งเอาออกมาเลยก็ได้นะฮะหลักการง่ายๆ เอาแค่2แผ่นนะฮะ จับ ให้เท่ากัน เข็มปักคาทุกครั้งเวลายกจักรนะเข็มปักคาทุกครั้ง เข็มปักคาไว้ก่อนเนี่ย ฝั่งนี้ต้องเท่ากันนะฮะ มาถึงกลางแล้วก็ผ่านแล้วมาข้างนี้ต่อ เมื่อกี้ครูคว้านลึกไปหน่อย เสื้อเลยกว้างไปหน่อย แต่เทคนิคของครูครูจะดันตัวเสื้อช่วย เอานิ้วดันตัวเสื้อเข้าไปข้างในช่วย เนี่ย ตัวเสื้อเหลือหน่อยหนึ่งนะฮะครูจะดัน เทคนิคของครูจะดันเสื้อเข้าไปช่วย เจตนาให้เป็นจะได้รู้นะฮะดันเสื้อตัวล่าง ตัวบนไม่ต้องไปดันมัน เย็บต่อมาเรื่อยๆนะฮะ ทุกครั้งที่ จะขยับอะไรให้เอาเข็มปักคาไว้ เนี่ยลงเส้นเดิม แล้วก็มาย้ำ ย้ำไม่ต้องเยอะนะฮะ ให้ย้ำให้รู้ว่าย้ำก็พอละ เสร็จแล้วเราก็ตัด ไอ้ที่เราล็อกไว้ก็ดึงออก นี่ล็อกตรงกลางแล้วก็ดึงออก ไม่ดึงก็ได้นะ วิธีเข้าคอวนคอ หลักการง่ายๆให้เย็บได้ห่างล็อกไว้ก่อนปลายตรงปลายสองข้าง เอานิ้วโป้งกดเข้าไป อย่าให้เห็นเส้นด้าย หลักการง่ายๆนะฮะ เข็มปักคาไว้ ล็อกไว้ วิธีล็อกตรงนี้เย็บได้ห่างนะ เอาไว้เลาะเอาไว้เลาะนะฮะ นี่ที่เราเย็บไว้เลาะ ล็อกไว้ก่อนล็อกตรงกลางนะฮะไม่ได้ล็อกชิดริมนะ ไม่ใช่ล็อกบนเส้น ข้างนี้ก็เหมือนกัน ถ้าขยันมากก็เนาเอาถ้าขี้เกียจแบบครูก็ <laughs> เย็บได้ห่างเอาแต่ส่วนใหญ่คนจะชอบขี้เกียจมากกว่าขยันนะ แต่ถ้าเป็นเสื้อผู้หญิงเนี่ยเขาจะเนาอย่างเดียวเลย
เงามันแข็ง
เนาทั้งตัวเลยเสื้อผู้หญิง ครูไม่มีใช้เข็มเนาไม่มีสักอย่างเลยเห็นไหม นี่เทคนิคของผู้ชายเนี่ยอันเนี้ยแย่เข้าไปเนี่ย ดันเข้าไปอย่าให้เห็น ไอ้เส้นด้ายเนี่ยเอาที่ล็อกผ้านี่ช่วย เย็บล็อกก่อน เย็บล็อกไว้ก่อน ไม่ต้องย้ำมัน เสร็จแล้วเย็บจริง เย็บจริงก็วนมาตั้งต้นจากตรงกลางนะฮะ ตรงกลางคอ อันนี้เอาจริงแล้วก็คือเย็บชิดริมนะฮะเนี่ยตรงกลางที่เราเก็บไว้นะฮะ เย็บตั้งต้นจากตรงกลางอย่าให้เห็นเส้นด้าย เส้นด้ายเข้าไปอยู่ข้างใน ได้ปกตินะปรับฝีเข็มมาที่ปกติด้วยนะ ยัดเข้าไปนิดเดียวอย่าเห็นเส้นด้าย เก็บความไม่ดีไว้ ข้างในวิจีบ เนี่ยเห็นไหม มีประโยชน์ตรงนี้ เขี่ยเข้าไป หูขี้เกียจรอแล้วเย็บเข้าไป เนี่ย จีบหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรหายละเดี๋ยวรีดก็หายละ ใช้เล็บให้เป็นประโยชน์ เนี่ย ที่เราผ้าเขี่ยเข้าไป ไม่ให้เส้นด้ายมันโผล่ มันจะสวยนะฮะ ไม่ให้เส้นด้ายมันโผล่ มันจะทำให้เสื้อเราดูดีมีราคา เนี่ย แล้วก็วนมา รอบเลยชิดริมเหมือนกัน ชิดริมมา มาถึงนี่ก็เลี้ยว นี่ก็เลี้ยวเลย อย่าลืมแย่เข้าไปไม่ให้เห็น ความไม่สวยเก็บไว้ข้างใน ซ่อนไว้เขาไม่รู้หรอกว่าเราซ่อนไว้ เห็นไหม เข้าไปนิดเดียวนะ อย่าไปเข้าเยอะ เอาแค่ไม่เห็นก็พอ คุยไปจีบอีก เขี่ยเข้าไป แต่จริงๆต้องเลาะนะแต่ครูใช้นิ้วช่วยแล้ว ไม่อาจละ สบาย เก็บความชั่วร้ายได้ <laughs> ใช้นิ้วใช้เล็บช่วย เห็นไหมหายละจีบ เทคนิคขั้นเทพ เทพมันขี้เกียจเลาะ อุ้ยเลย ฝีมือตกช่วงนี้ฝีมือตกสมัยก่อนนี่ ตัวนั้น20 กว่านาที เย็บนี่นะ สมัยนี้ฝีมือตกแล้วตามอายุ ก็ถือว่าไม่สวยนะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนียบเลยอ่ะโอ้โห เนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ดึงนี่ออก ดึงที่เรา เย็บล็อกไว้ออก ที่เราไม่ย้ำเพราะตรงนี้ไง เอาไว้ดึง เราไม่ต้องใช้เข็มหมุดให้มันมาทิ่มแทงตัวเรา พอได้แล้วปุ๊บทีนี้เราก็ ไอ้ตะเข็บแขนนะฮะ แขนเนี่ยเราต้องล้มเย็บล้มมาด้านหลัง เย็บล้มมาด้านหลังนะฮะมันให้เราจะไม่ให้มันห้อยแบบนี้นะฮะ เย็บหนึ่งตีนผีล้มมาด้านหลัง เนี่ยอันนี้ที่เราโค้งแผ่นหน้าคือบนก็เหตุผลตัวนี้ไง เพราะแผ่นหน้าตัวบนมันจะสวย เราล้มมาด้านหลังไง เนี่ยเย็บมาแค่แขนพอ เย็บทั้งสองข้างเหมือนกัน ตะเข็บข้างที่แขนลงมาด้านหลัง ลงมาด้านหลังนะฮะ เรียบร้อยจบกระบวนการ
ขอดูแขนด้านตูกหน่อยค่ะ ว่าเย็บแล้วจะเป็นยังไง โอเค
เย็บเสร็จแล้วเนี่ยมันจะลงมาด้านหลังนะฮะ1ตีนผีไม่ให้มันห้อยยังเก็บความเรียบร้อย หาตำแหน่งแนวกระดุมนะฮะแนวกระดุม เอาข้างซ้ายเนี่ยของผู้ชายถักกระดุมด้านซ้าย จะลงมา ประมาณ3นิ้ว3นิ้วครึ่งนะ3นิ้วก็ได้ แล้วแต่นะฮะ3นิ้ว3นิ้วครึ่งนะแล้วแต่ชอบ ตื้นก็3นิ้วชอบลึกหน่อยก็3นิ้วครึ่งก็ แล้วก็เม็ดสุดท้ายนะฮะ หาตัวบนก่อนแล้วหาตัวล่างก่อน เม็ดสุดท้ายความสูงของมัน ไม่เกิน8นิ้วนะครูจะประมาณ7นิ้วนะ จากชายเสื้อนะ ต้องโผล่ขึ้นมาประมาณ6 ถึง 8 นิ้ว นะฮะ แล้วเราได้เม็ดแรกแล้วเม็ดสุดท้ายอยู่ประมาณนี้คร่าวๆนะ เราก็ต้องหา ตัวหารก่อน นี่14ไม่ได้14ไม่ได้14เพราะเดี๋ยวปลายอยู่นี่ แล้วก็วัดมา3นิ้วครึ่งเลย จากข้างบนเนี่ย3นิ้วครึ่ง แล้วแต่ความยาวเสื้อนะฮะนี่ประมาณนี้แหละมันประมาณนี้อย่างนี้7นิ้วอยู่นี่นะแต่จริงๆแล้วคือว่าตรงนี้มันเป็นจุดศูนย์กลางของกระดุมไง แล้วเราเข้ามา3 4ตำแหน่งรังกระดุมที่ว่ากอไก่จาก1อ่ะ1จากกอเท่ากับ3ส่วน4นิ้ว ที่เราสร้างแบบแผ่นหน้านะก็คือตัวนี้นะ1จากกอเท่ากับ3ส่วน4นิ้วเนี่ยเนี่ยแหละตรงนี้แหละคือเส้นมัน นะฮะเนี่ยเราก็ตีเส้น เป็นกากบาทอย่างเงี้ย อันนี้คือจุดศูนย์กลางของมัน กระดุมของผู้ชายส่วนใหญ่มันจะกว้างแค่58เนี่ยกว้างแค่5ขีดนะ แล้วก็เนี่ยติ๊ก เนี่ย เห็นไหม ชายเสื้อก็ประมาณ6 ถึง 8 นิ้วไม่เกิน พอได้ปุ๊บเนี่ยเราก็หา1 4กว่าแบ่งก็ได้58เม็ดกระดุมของผู้ชายนะ ต้องหาตรงกลางก่อน หาตรงกลางก่อน ที่เราจุดครั้งแรกคือจุดตรงกลางมันนะกลางกระดุมมันนะ เนี่ยเราก็ได้ตำแหน่งกระดุมมาแล้วส่วนตัวบนเม็ดบน เอามาหาด้านนี้ นะฮะ แบ่งครึ่งกลางอ่ะเนี่ยให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็เข้ามาสัก3ขีดความยาว5ขีด ก็ได้ตำแหน่งกระดุม ข้างบน ดูเสื้อเชิ้ตที่เขาขายก็ได้อ๋อมันหาแบบนี้ บางคนเม็ดสุดท้ายอยู่ข้างล่างนี่ผิดนะ ต่อไปวิธีหาตำแหน่งกระดุม บางคนเกิดมาจะไม่เคยรู้ว่าหากระดุมหายังไงวะนี่อย่างนี้จับนอกเจอนอก นี่แบบที่ง่ายและเร็ว แบบนอกเจอนอกปุ๊บ ชายเท่ากัน อ๋อนี่มันชายตรงกับชายโค้งสมมติชายมาเท่ากันแล้วนะ ดูคออย่างเงี้ย นี่มันชายเท่ากันแล้วเฮ้ยเราก็แง้มมัน นะจับคอพอดีนะแง้มมันนี่เอาตรงกลางให้ตรง ตรงกลางของกระดุมให้ตรง ติ๊กนิดเดียว เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ข้างบนอยู่ตรงกลางนี้ กากบาทไว้ อันนี้ก็เข้าไป3 4เหมือนเดิม ที่เรา2จาก1เท่ากับ3.4 นิ้วคือตรงนี้แหละไอ้1จากกอเท่ากับ3.4 นิ้ว ตรงเนี้ยเนี่ยวิธีหาที่ฝั่งนี้เป็นกระดุมนะข้างขวาเป็นกระดุมข้างซ้ายเป็นที่ถักรังกระดุมอ้าวจบ วิธีรีดเสื้อนะฮะวิธีรีดเสื้อผู้ชาย ฉีดน้ำไป มันก็แทบจะไม่รีดแล้วนะของผู้ชายเนี่ย เพราะมันไม่ยับไม่อะไรละ เราต้องถักรังดุมติดกระดุมให้เสร็จก่อนนะเวลาเราจะรีดเนี่ยตะเข็บข้างให้ลงไปด้านหลัง ล้มตะเข็บข้างไปด้านหลังนะครับ รีดแผ่นหน้า โอเคต่อไปรีดแผ่นหลัง ล้มแขนด้วยรีดล้มแขนมาด้วยนะฮะ ต่อไปรีดจีบกลางหลัง วิธีรีดจีบกลางหลัง เว็บไปฟังกับคุณหน่อยเอ้ย ลืมไปมันถ่ายทอดอยู่ พับเป็นจีบให้มันแตกออกมา ไม่ต้องรีดสุดนะฮะให้มันแตกออกมา แค่นี้ก็พอละ ตะเข็บข้างล้มมาด้านหลังรีดไล่ไปเลย พอได้ปุ๊บเอาแขนออกมา แขนจะมีเส้นสันแขนแล้วนะฮะที่เรารีดตอนแรกที่เราตอนแรกนะฮะ รีดตอนแรกปุ๊บ สันแขนไปแล้วเรารีดไหล่เลยทีนี้มาถึงคอ บังคับมาถึงคอ ให้ได้ฉากเหมือนเดิม อีกข้างก็เหมือนกันนะฮะ ดูให้มันได้ฉากเหมือนเดิมนะฮะ เอาเนี่ยหาเหล็กหาหินเนี่ยไปหาตามวัสดุก่อสร้างอ่ะ ร้านพวก สร้างบ้านเนี่ยแล้วก็รีดชายเสื้อ รีดชายโค้ง ความไม่สวยอะไรก็จะหายหมดไป นะพอได้หายปุ๊บวิธีรีดคอของผู้ชายนะฮะ คอเขาจะรีดพับตามรอย นะฮะพับตามรอยมัน รีดไปก่อนเอาแนวมันก่อน พับตามรอยปก พอได้ปุ๊บมาถึงนี่แล้วคลึงเขาเรียกคลึงนะฮะ วิธีคลึงอ่ะ นะ ดูดีๆมีรางวัล คลึงให้มันกลมนะฮะ เนี่ยต้องดึงตรงนี้นะ คลึงคอให้มันสวย มันก็จะเป็นรอยอย่างเงี้ย นะวิธีคลึงคอ พอดีขอบ เสร็จแล้วเราก็ติดกระดุม ใส่ส่งลูกค้าได้เลยนะครับ โอเคหมดนะฮะวิธีเย็บเสื้อหนึ่งตัว หมดด้วยประการฉะนี้ นะ ดูของผู้ชายไหม
เยียบ เยียบ